มากันที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มคัดเลือกนัดแรกสลาวิซ่าโยคาโนวิชโค้ชเมืองทองและฟาบิโอเลฟันเดสโค้ชของชุนบุก เริ่มเกมมาชุนบุกเริ่มเกมด้านกราบขวาทำชิ่งโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษโซสมินรับบอลลงไปโอ้โห ผู้สินชาวอิหร่านวิ่งมาบอกว่าจุดโทษแม่ มาดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชม โอ้พรพงษ์วิ่งเบียดเข้าไปโอ้ล้มลงไป อีดองกุกเราที่สังหาร เข้าไปแล้วโอ้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดไป1-0จากอีดองกุก วีระเปิดยาวไปที่ตรงกลางสนาม เมืองทองมุมตั้ง ลังโนเซียก้าจับบอลไหลบอลไปให้ทีสินทีสินยกบอลลงทางด้านซ้ายลงไปโอ้ ล้มลงไปแล้วโอ้ยเป็นลีกิวโลนะดูภาพช้าท่านผู้ชมลีกิวโลโอ้มือเข้าไปเกี่ยวขวาด้านหลังทีสินล้มลงไป ยูรอฟสกี้ยิงจุดโทษโอ้โห แม่ ยิงลูกนี้ต้องบอกว่า เหนือจริงๆดูภาพช้า ค่อยๆชี้ เข้ากลางประตูโอ้ หลอกผู้รักษาประตูนิดนึง ลีซังกีเปิดฟรีคิกเข้าไปในกรอบเขตโทษบอกว่าโอ้ ชุนบุกฮุนไดขึ้นนำอีกครั้ง2-1ดูภาพช้าอีกครั้ง เป็นเบอร์9ควินโอลิสนะครับ แม่ สลาวิซ่าถึงกับเครียด วิชิตพงษ์เปิดลูกแต่มุม เข้าไปแล้วโอ้ เมืองทองตามตีเสมอชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้เป็นอีกครั้งเป็น2-2จากลูกเตะมุมของวิชิตพงษ์เปิดมาให้ เป็นคิมยูจินที่วิ่งมาหม่งที่เสาแรกหม่งเช็ดนิดเดียวโอ้บอลเปลี่ยนทิศทางเข้าประตูไปเลยโอ้สวยงามมากลูกนี้ โอ้โหยอกก้าดีใจสุดๆหมดเวลาเมืองทอง2ชุนบุก2